สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนี่จะเป็นสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ ของสามรอบนะครับของนิเคของจีนของห้างนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ ลงไว้ในไลน์กลุ่มแล้วเช่นกันนะครับ หุ้นรอบบ่ายวันอังคารยี่สิบสองนะครับสองตัวล่างนะครับ นิเคจีนห้างนะครับ เลขสามเก้านะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือสามเก้าบวกยี่สิบสี่ได้หกสิบสามนะครับสามสิบเก้าลบยี่สิบสี่ได้สิบห้านะครับ เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ คือกดตั้งแต่สิบ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดไล่ไปถึงสามแปดสามเก้าสี่ศูนย์ไล่ไปถึงหกหนึ่งหกสองหกสามนะครับ ครบๆคือสี่สิบเก้าตัวนะครับ นี่นะครับ เลขสามเก้านะครับ ครบๆคือสี่สิบเก้าตัวนะครับ แต่เหมือนเดิมครับ ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ แต่อย่าตัดไว้ถูกออกนะครับ แล้วก็ใน YouTube กับ Facebook ถ้าไม่ติดขัดอะไรผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกับวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ปีละหกร้อยบาทตามอ่านได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็มันมี สองสาม รอบนะครับ นิเคถูกคือหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับ นิเคไม่ถูกทบมาที่จีน ทบมาที่ห้างนะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ หุ้นรอบบ่ายวันอังคารนะครับเลขสามเก้านะครับ